มาถึงจุดเนี้ยมันก็ทำให้พี่ได้คิดว่า เวลา มันเดินหน้าหรือมันถอยหลัง พอพี่คิดจะทำให้ชีวิตมีความหมายอะ เวลามันเหมือนมันถอยหลังไปเรื่อยๆยิ่งพอพี่รู้ว่าความหมายของชีวิตมันคืออะไร มันมีแต่ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไม่ทันนะ มันยังมีเรื่องอีกตั้งมากมายเลยที่มันจำเป็นต้องทำ ยิ่งเรารู้สึกแบบเนี้ยมันยิ่งมีความรู้สึก ฉันอยากให้มีเวลามากๆ แต่พอเรารู้ความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้งั้นเราเลยต้องพยายามเก็บเกี่ยววันเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันมีความหมายไม่ใช่แค่แบบปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆโดยแบบไม่คิด ต้องทำไงอ่ะเราสำเร็จมาเพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อจะเดินหน้าให้ชีวิตมีความหมายไม่ใช่เหรออ่ะแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องทำอ่ะ คิดแค่นั้น